พ่อถ้าบอกว่า ถ้ายังไม่ตาย หาใหม่ได้ ผมน้าเบียร์ครับปรัชญาอิ่มเจริญครับอายุ 43 ปีครับ มีพี่น้อง2คนครับเป็นคนที่2ครับ ตอนนี้ก็ถ้าทั่วไปเขาก็เรียกกันผู้จัดการนะครับหรือคนทั่วไปเรียกว่ามือขวาน้ากมลครับแต่ก็เหมือนเดิมครับทำได้ทุกอย่างแต่ก็ร่างกายก็ถอยลงก็จะเหลือน้อยลงก็จะเหลือขายหน้าร้านดูแลของสั่งของให้น้าแค่นั้นครับ ก็ชอบแต่งรถผมก็เริ่มเข้าทำร้าน แบบมีร้านเป็นของตัวเองอยู่ครับตอนนั้นก็คือ เหมือนเราทำแล้วมันยังไงอะลูกค้าไม่ติดอะครับไม่ขึ้นหรือ ลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นที่ตัวเราด้วยครับตอนนั้นผมน่าจะติดเพื่อนน่าจะกินแล้วก็เที่ยวเยอะ ชอบกินชอบเที่ยวชอบเพื่อนคุย คือไม่ค่อยอยากอยู่ร้านอะถ้าทำร้านก็คือไม่อยากอยู่ร้านเลย เย็นบ่ายๆก็หายแล้วอะไรเงี้ยครับผมจำได้ครับสุดท้ายที่ผมเหลือตังค์ในกระเป๋าก็100 กว่าบาทครับ วันหนึ่ง เล่น Facebook อะครับ ก็รู้จักกับน้าก็ทักคุยกันเรื่อยๆครับแล้วก็น้าเขาก็คอย support ให้อะไรเงี้ย จนแบบท้อเงี้ย น้าก็เลยชวนมาอยู่ที่ร้านนะครับบอกว่าไม่ต้องทำแล้วมาอยู่กับกูอะไรอย่างเงี้ย ผมกลับมารอบนี้4 ปีผมไม่คบใครเลยไม่คบเพื่อนไม่คบใครเลย2 ปีแรกทำแต่งานคือต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนครับถ้ายังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ทุกอย่างก็ ไม่น่ามีครับผมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกวันนี้ถามว่าสำเร็จไหมผมว่ายังนะครับ ผมก็น้าก็ยังทำกันไปเรื่อยๆน้าก็ยังใฝ่ฝันของเขาไปเรื่อยๆผมก็ยังใฝ่ฝันแกไปกับแกเรื่อยๆบางทีก็อยากกลับไปอยู่บ้านแต่แกก็ เหมือนไม่อยากให้ผมไป ผมเวลาผมท้อผมก็จะมองเด็กในร้านว่า มันทำงานวันละ400นะมันก็ยังต้องมาทำ ผมมีลูกสาว ก็อยากจะขับไปหาอะไรเงี้ย จะเคยมีก็อยากจะมีเหมือนเดิมอะครับผมไม่รู้จักหลวงพ่อยง แกบอกว่าถ้าชีวิตยังไม่ตาย ทุกอย่างต้องกลับมา เคยรับปากกับพี่หนุ่ยกับพี่เจี๊ยบไว้ว่า วันหนึ่งถ้าผมพร้อมผมจะซื้อรถกับพี่นะ ผมจะไม่ซื้อกับใครให้ดีขนาดไหนผมก็จะไม่ซื้อผมจะซื้อกับพี่เนี่ยแหละพี่เจี๊ยบกับพี่หนุ่ย ก็เลยก็วันนี้ผมพร้อมแล้วผมก็เลยซื้อกับเมโทรครับพอดีก็มันมีรถหัวเดียวอยู่ครับไปไหนมาไหนก็ ค่อนข้างลำบากแล้วก็ผมชอบเที่ยวครับแล้วก็ชอบเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็มีลูกสาวอยู่ต่างจังหวัดอยากขับรถไปหาแกพาแกเที่ยวครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ MU-X ครับ